สวัสดีค่ะ kanmagic นะคะที่ปรึกษาสุขภาพวันนี้นะคะ การมาส่งผลิตภัณฑ์ดูแลเรื่องของปัญหาระบบปอดและทางเดินหายใจนะคะ ชื่อว่า dpot นะคะ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่มียอดจองสูงสุดมากๆตอนนี้ เนื่องจากเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้ก็คือโควิด สิบเก้า แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ คือ dpot เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นสินค้าเฉพาะทางที่มาแรงมากเหมาะกับยุคสมัย และทุกคนสามารถทานได้ค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาระบบทางเดินหายใจ ก็สามารถทานได้เลยนะคะ เพราะว่าจะปรับระบบการหายใจผู้ที่เป็นหวัดบ่อยๆ ไอเรื้อรังนะคะ เป็นหวัดบ่อยๆ ภูมิแพ้ไซนัสเหมาะมากๆนะคะ หรือว่าผู้ที่สูบบุหรี่หรือว่าอยู่ใกล้ผู้ที่สูบบุหรี่เป็นผู้ที่เขาเรียกว่าเป็นบุหรี่มือสองนะคะ ก็สามารถทาน dpot ได้เลยนะคะ เหมาะกับยุคสมัยเป็นสินค้าเฉพาะทางโรคปอดมากๆเลยนะคะ ปอดของคนเรามีข้างเดียวนะคะ มีสิ่งเดียวไม่สามารถปลูกถ่ายหรือว่าหยิบยืมใครได้ เพราะฉะนั้นดูแลเรื่องของปอดของท่านให้ดีนะคะ สินค้านี้สามารถสั่งจองได้นะคะ ผ่านทางใต้โพสต์นี้ สวัสดีค่ะ